สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC ค่ะ กับส้มเปรียนันกิตยาสวัสดิ์ค่ะ เรื่องราวของรายการ All About JC วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าหลายคนน่าจะรู้จักบริษัท Joy and Coin Corporation เป็นอย่างดี เขาจะมีสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ให้เราได้เลือกซื้อและก็เลือกสรรกันค่ะ และวันนี้นะคะหนึ่งสินค้าที่อยากจะแนะนำมากๆเลยค่ะ เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน กระแสตอบรับดีจริง ๆ แล้วเอาใจคนที่รักสุขภาพกันด้วยค่ะ แต่ว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันค่ะ และนี่ค่ะคือเครื่องดื่ม JC Energy Drink นั่นเองค่ะเขาบอกว่าเครื่องดื่มตัวนี้นะคะ ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ขายดีที่สุดค่ะ แล้วก็เพิ่งเปิดตัวไม่นานนั่นเองค่ะ รสชาติไม่ธรรมดาเลยค่ะคุณผู้ชมกลมกล่อมนะคะ รสชาติดีมากๆสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า และก็อยากจะสดชื่นค่ะ ส่วนคุณสมบัติของ JC Energy Drink เนี่ยนะคะก็บอกว่าเครื่องดื่มตัวนี้ค่ะ มีงาอ่าน้ำองุ่นขาวนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กลิ่นผลไม้รวมด้วยนะคะสำหรับส้มเนี่ยนะคะ ลองชิมแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆ กินไม่ยากด้วยค่ะ แต่ประโยชน์ของ JC Energy Drink เนี่ยนะคะคุณผู้ชม ส่วนผสมเนี่ยอย่างแรกค่ะ เขาจะได้วิตามิน B รวมนะคะ ก็คือประโยชน์จากวิตามิน บี สาม บี หก แล้วก็ บี สิบสอง ค่ะ วิตามิน บี สาม นะคะจะช่วยเกี่ยวกับระดับคอเลสเตอรอลค่ะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย แล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์นั่นเองค่ะ และก็ช่วยบำรุงผิวพรรณและก็ช่วยในการเพิ่มการไหลเวียนของกระแสเลือดด้วยค่ะ ส่วนวิตามิน บี หก ค่ะ จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดอาการคลื่นไส้อาเจียน และก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ คือลดอาการเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่า JC Energy Drink นี่นะคะ มีวิตามิน บี สิบสอง ด้วยค่ะ อย่างแรกช่วยบำรุงประสาทให้แข็งแรง ช่วยเพิ่มความจำนะคะ แล้วก็สมาธิค่ะ อย่างสุดท้ายบรรเทาอาการหงุดหงิด และก็ความเครียดด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมสำหรับเครื่องดื่ม JC Energy Drink ค่ะ นอกจากจะมีวิตามินเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ รับประทานครั้งแรกคุณจะรู้สึกว่าเกิดความกระปรี้กระเปร่านั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย อยากได้กันแล้วใช่ไหมคะ ตรงเข้าไปเลยค่ะที่ JC Shop ของเราทุกสาขาเพียงแค่กระป๋องละ สิบห้า บาท พกง่ายกระทัดรัดเพราะว่ากระป๋องเขาไม่ใหญ่ค่ะคุณผู้ชมแถมคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยนะคะ ยังได้รับคะแนน พี วี ศูนย์จุดสองห้า อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่เคยกินต้องบอกเลยนะว่าเอามากๆ รีบไปหามาซื้อกันนะคะ และนี่ค่ะคือเครื่องดื่ม JC Energy Drink ของเรานั่นเองค่ะ กินง่ายได้ประโยชน์ และก็ได้สุขภาพอีกต่างหาก แถมคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยนะคะ ยังได้ พี วี เป็นคะแนนสะสม แล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินเข้ากระเป๋าด้วย ทั้งหมดนี้คุ้มที่สุดเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะคะ กับรายการ All About JC เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าทางช่อง JCTV อย่าลืมให้ JC Energy Drink ดูแลสุขภาพของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ